สวัสดีครับกับผมนักเรียนร้อย Thanawat Insee ชั้นปีที่สองตอนวทสองเลขที่สี่ครับ การประยุกต์ใช้คำสั่งยุทธการในการสั่งงานทั่วไปของหน่วย สวัสดีกำลังพลทุกนาย เนื่องจากผู้ผู้บังคับกองพันจะมาตรวจหน่วยในวันพรุ่งนี้ หมวดของเราได้รับมอบภารกิจให้ดำเนินการเขตสุขาภิบาลรอบกองร้อย โดยผู้บังคับหมวดได้แบ่งมอบความรับผิดชอบให้แต่ละหมู่เรียบร้อยแล้ว หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งของเรารับผิดชอบตัดหญ้า และตัดแต่งกิ่งไม้บริเวณด้านหน้ากองร้อย ให้แล้วเสร็จภายใน สิบสองศูนย์ศูนย์ ของวันนี้ เพราะช่วงบ่ายผู้หมวดจะทำการตรวจความเรียบร้อยก่อนผู้บังคับกองร้อยจะตรวจในช่วงเย็น เพื่อให้การปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ผมจะแบ่งมอบความรับผิดชอบดังนี้ ชุดยิงกอรับผิดชอบตั้งแต่ย่านกลางกองร้อยไปทางด้านซ้ายจนถึงคลังอาวุธ ชุดยิงขอรับผิดชอบตั้งแต่ย่านกลางกองร้อยไปทางด้านขวาจนถึงคลังสื่อสาร หลังจากนี้ให้เบิกรับเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ด้านหน้าคลังเก็บของให้เรียบร้อย น้ำดื่ม น้ำหวานเฮลบลูบอย มีสนับสนุนให้อยู่ด้านหน้ากองร้อยบริเวณนี้ ให้หัวหน้าชุดกำกับดูแล และการปฏิบัติในส่วนของตนเองให้เรียบร้อย หากมีปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติ แจ้งมาที่ผม ผมจะดูแลในภาพรวมและอยู่ร่วมทำงานกับพวกคุณจนจบภารกิจ ในห้วงของของการปฏิบัติ หากผมไม่อยู่หรือติดภารกิจอื่นใดให้หัวหน้าชุดยิงกอและหัวหน้าชุดยิงขอ ปฏิบัติหน้าที่แทนผมตามลำดับ มีใครสงสัยการปฏิบัติหรือไม่ ถ้าไม่มีใครสงสัย ขณะนี้เวลา ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ ให้ทุกนายเบิกรับอุปกรณ์และแยกย้ายดำดำเนินการได้ ผมครับ